ความร่วมมือสนับสนุนการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวจากกระทรวงแรงงาน กรมการจัดหางานสู่ภาคเอกชน เพื่อรองรับการฟื้นฟูประเทศ วันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ดร.พจน์ อร่ามวัฒนานนท์ รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และประธานคณะกรรมการแรงงานและพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวว่าต้องยอมรับว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ในปัจจุบันได้ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยเป็นวงกว้าง ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งต้องยอมรับว่าทรัพยากรแรงงานถือเป็นเครื่องจักรสำคัญของเศรษฐกิจไทยทั้งระบบ ตั้งแต่ภาคการส่งออก ภาคการผลิต การแปรรูปสินค้า วัตถุดิบในประเทศ และภาคการท่องเที่ยวและบริการโดยผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นดังกล่าวยังมีความต้องการใช้แรงงานต่างด้าวในอุตสาหกรรมมากกว่า 500,000 คน เพื่อรองรับการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตร และอาหารเพื่อการส่งออก อุตสาหกรรมก่อสร้าง และอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ ในปัจจุบัน ในขณะที่ประเทศไทยยังไม่สามารถนำเข้าแรงงานต่างด้าว MOU จากประเทศต้นทางได้ โดยเฉพาะประเทศเมียนมาอีกทั้งศักยภาพของศูนย์กักตัวเพื่อรองรับแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยยังมีจำนวนไม่สอดคล้องกับจำนวนความต้องการของแรงงานต่างด้าว MOU 3 สัญชาติของผู้ประกอบการ รวมไปถึงระยะเวลาการกักตัวของแรงงานต่างด้าวอาจจะส่งผลให้การใช้ศูนย์กักตัวไม่สามารถรองรับได้ต่อเนื่อง เบื้องต้นหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้ร่วมประชุมหารือและขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวของประเทศไทยร่วมกับกระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานซึ่งคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบเรื่องการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามเพื่อรองรับการฟื้นฟูประเทศภายหลังการผ่อนคลายมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงแรงงานจำนวน 15 ฉบับเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 แล้ว ทั้งนี้กระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานโดยท่านอธิบดีกรมการจัดหางานนายไพโรจน์ โชติกเสถียรได้วางแนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามเพื่อรองรับการฟื้นฟูประเทศโดยจะแถลงรายละเอียดแนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว
เหตุผลสำคัญก็คือ 1 เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานของนายจ้างสถานประกอบการนะครับ ซึ่งได้มีหนังสือจากสภาอุตสาหกรรมหอการค้า หรือสมาคมก่อสร้างหรือสมาคมร้านอาหารเนี่ยนะครับเรียกร้องมีปัญหาขาดแคลนแรงงาน จึงจำเป็นต้องมีการจดทะเบียนครั้งนี้นะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย กลไกธุรกิจของผู้ประกอบการจำเป็นต้องขับเคลื่อนต่อไปนั้นผู้ที่ดำเนินการในการทำให้กลไกไปได้ก็คือมีการจ้างแรงงาน ต้องเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ จึงเป็นที่มาของการจดทะเบียนตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 65 ครั้งนี้นะครับ
ท้ายที่สุดนี้ในนามหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและสมาคมการค้าที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน กรมการจัดหางาน และหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ได้มีมาตรการเชิงรุกต่างๆ ในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวของประเทศไทย และแก้ไขปัญหาการแรงงานต่างด้าวในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นในสถานการณ์ปัจจุบัน พร้อมกันนี้ขอเชิญชวนและประชาสัมพันธ์ สมาชิกหอการค้าไทย หอการค้าจังหวัด และสมาคมการค้าทั่วประเทศ โปรดนำแรงงานต่างด้าวมาขึ้นทะเบียน ตามแนวทางการบริหารจัดการ การทำงานของคนต่างด้าว หากท่านมีข้อสงสัย กรุณาติดต่อจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศ หรือศูนย์มิตรไมตรี โทร 1694 หรือสายด่วน 1506 กด 2